ระเบิดดินดานนะครับทำโดยมีวัตถุประสงค์นะครับ เพื่อที่จะ ทลายชั้นหินดินดานนะครับ ซึ่ง ส่งผลต่อนะครับการเจริญเติบโตของต้นอ้อยนะครับ เนื่องจากว่า ดินมันทำให้ดินแน่นนะครับ รากของอ้อยเนี่ยนะครับไม่สามารถที่จะ ชอนชัย สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จตุรงค์การเกษตรครับ เป็นบรรยากาศของรถนะครับ กำลังทำลงริปเปอร์ครับ ว่าเร่งจะ เย็นๆนี่แหละกำลังดีครับ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จตุรงค์การเกษตรครับ หนาปึกเลยพี่น้องแปลงนี้นะครับ เรามาถ่ายมาเก็บไว้นะครับ ช่วงระเบิดดินดานท่านในพี่น้องนะครับ เป็นจังไดบาทเนี่ยนะครับ พอเขาโดนน้ำฝนแตกกอ ถือปุ๋ยเข้าไปนะครับ เป็นอ้อยภายหลังนะครับ อ้อยปลูกใหม่ที่ระเบิดดินดานนะครับ เนี่ยครับ อย่างหนาเลยครับ เข้าไปไม่ได้นะครับ น้ำนะครับ มันล่มพี่น้องนะครับ หนาปึ๊กเลย งดงามครับ อ้อยเจ้าใหญ่นะครับ ผมก็มาศึกษาหาความรู้ว่าเอ๊ะเขาทำไร่อ้อยกันยังไงนะครับ นอกจากนะครับเครื่องไม้เครื่องมือที่มันจะครบครันแล้วนะครับ เนี่ย โอ้ยพี่น้องเอ้ย มันกระดอกกระเดียเดี๋ยวบ่อ้อยนะครับ ระยะทำการของรถนะครับ ระเบิดดินดานนะครับ อยู่นี่แหละนะครับ ต้องแปะคลิปเดิมมาให้ดูนะครับ ก่อนเข้าคลิปก็จะทำเดี๋ยวนี้จะแปะ คลิปคู่กันไปนะครับ เบิ่งพี่น้องนะครับ รถไถ คันใหญ่ๆนะครับ ก็วิ่งนี่แหละครับ พอลื้อทีเขาได้โอกาสทีเขาก็กระหน่ำเลยนะครับ เพื่อระเบิดชั้นดินดานนะครับ ให้อ้อยปลูกใหม่มันสามารถที่จะนะครับ หยั่งรากฝังลึกเข้าไปชอนชัยหาอาหารนะครับ ว่าดินมันแน่นๆเนี่ยนะครับ อ้อยมันก็ ลงไปดูดธาตุอาหารนะครับ ในดินนะครับ ปุ๋ยที่ใส่ลงไปมันก็ดูดมา กินได้ไม่เต็มที่นะครับ พอระเบิดดินดานปุ๊บผลก็เห็นอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ อลังการงานสร้างเลยพี่น้องนะครับ หญ้าเดี๋ยวก็แก้ได้นะครับ เดี๋ยวก็ใช้รถไถสีส้มรถไถขนาดเล็กนะครับ มันก็ไม่ได้งาม ทั้งหมดเสียทีเดียวนะครับ ตรงที่ท่านกับท่านตรงที่เฮ็ดบ่ท่านกับบ่ท่านคือกัน แต่ส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องไม้เครื่องมือนะครับ เป็น อุปกรณ์ทางการเกษตรเข้ามาช่วยนะครับ เพราะว่าลำพังคนดูมันก็ ไม่ทันไม่ไหว มันเยอะนะครับ แต่ตรงนี้มันก็ บ่เกิดด้วยพี่น้องนะครับ เพิ่นปลูกที่หลังมันบ่ทันคือกันแสดงว่าบ่ทัน นะครับ นี่ มันก็มีห้อย คนมาเกี่ยวเอาหญ้าไป เนี่ยครับผมพยายามจะย้อนถ่ายรอยเดิมให้เห็นนะครับเพราะว่า ก็จะแปะคลิปเดิมให้ดูด้วยนะครับเขาระเบิดดินดานกันอยู่ตรงนี้แหละนะครับ รถไถของนายกนมิตรนะครับ นี่นะครับ หญ้าก็แรงเหมือนกันกับของเรานะครับ แต่ว่าแต่ละเง่าแต่ละกอที่มันแตกขึ้นมาเนี่ยนะครับ เอาการอยู่ด้วยพี่น้อง นะครับ ถ่ายเก็บไว้เป็นบันทึกนะครับผลพวงจากการใช้ เครื่องมือทางด้านการเกษตรเข้ามาช่วยงานนะครับ ทำให้ได้ผลผลิตดังที่เห็นเนี่ยนะครับ เก็บเป็นระยะระยะนะครับ บันทึกไว้นะครับ ดีกว่าที่จะ มาถ่ายตอนเขาตัดนะครับให้มันเห็นภูมิหลังนะครับ ว่ามันมีความเป็นมาอย่างไรนะครับ เป็นสูตรทุกแปลงนะครับ หรือต่ออ้อยเสร็จก็พักดินนะครับก็ระเบิดชั้นดินดาน ใส่ปุ๋ย นะครับโรยปุ๋ยไว้นะครับ แล้วก็ เตรียมดินปลูกปุ๋ยพืชสดนะครับ พอปุ๋ยทำปุ๋ยพืชสดไว้เนี่ยนะครับ สัก 2-3 เดือนไม่ได้ให้มันต้นใหญ่มากนะครับพอมันจะ มีไนโตรเจนเนี่ยนะครับ ก็ทำการไถกบทิ้งไว้นะครับปล่อยให้มันเป็นเหมือนทุ่งหญ้าสวรรณานะครับ เนี่ย ทิ้งไว้เป็นปีนะครับกว่าที่จะกลับมารื้อฟื้นมันขึ้นมานะครับ เผลอๆก็มี โรย ดินโดโลไมต์นะครับ อีกต่างหากนะครับ คือมันจะออกเป็นคือปูนขาวนี่แหละเขามาใส่นะครับ โอ้ร้อนมากครับกล้องนี่ไม่รู้จะถ่ายทำถึงได้ถึงไหน เนี่ยนะครับ หนาปึกเลยพี่น้อง พอเขาโตเขาแตกกอมันก็จะจำสภาพการเดิมมันไม่ได้แล้วนะครับแปลงเดิมรถไถก็วิ่งง่วงงเงี้ยเงี้ยอยู่แถวนี้แหละนะครับ โอ้มันจืดเลยพี่น้องแป๊บหนึ่ง นะครับ ผ่านพ้นสงกรานต์มาได้นะครับก็จะมาเจอฝนช่วงพฤษภามิถุนายนนะครับนี่แหละเป็นช่วงที่เขาจะต้อง ช่วงเกษตรกรที่ต้องฟูมฟักนะครับ ใส่ปุ๋ยเอ่ยบำรุงดินเอ่ยแล้วก็ฉีดพ่นยาฆ่าแมลง ยาวัชพืชนะครับที่เป็น ยาพวกนี้มัน ไม่มีทางเป็นอย่างอื่นนะครับรถไถก็ใช้ ไถคลาดไถพรวนออกหมดแล้วนะครับทีนี้ต่อไปก็ คนมาดาหญ้ามันก็ไม่ไหวแล้วครับ ก็ต้องแก้ด้วยนะครับ ยาปราบวัชพืชนะครับ ยาฆ่าหญ้านั่นแหละนำเลย นะครับ พี่น้อง โอ้ยเพิ่นงามมีเลยพี่น้องนะครับ ผมก็เรียนรู้ของผมไปด้วยนะครับว่าเขามีวิธีการ ทำอย่างไรนะครับ ก็เก็บภาพไว้จนกว่าเขาจะตัดนะครับ แต่ทีนี้ด้วยความที่ตัดเนี่ยบางทีมันก็ ภารกิจจากงานกรุงเทพนะ ก็มาทันบ้างไม่ทันบ้างนะครับแปลงนี้ก็เคยแต่ว่าเราเก็บอยู่ภาพมุมบนนู้นนะครับ ให้ดูภาพรวมเนาะ เขาทาอยู่พี่น้องนะครับ นี่นะครับ เป็นอ้อย บ่แม่นขอนแก่น3หรอกนะครับ เป็นพวกพันเคพวกพันCSB ตองหนึ่งนะครับส่วนใหญ่นะครับ แล้วแต่ว่า จะเอาพันธุ์อะไรมาขยายเพราะเพิ่นมีพันธุ์อ้อยหลายนะครับ ขอบคุณครับผม